No! ร่มเรื่อมาเท้านะอันนี้คือท่านผู้ชมที่เปิดลงมาบ่มมาลำเรืออันนี้คือท่นชมที่เิลงมาบ่มาลเรือ ເຈົ້າຈະບໍ່ອ້າວສາມຄົວປະຊາແລະເຈົ້າຈະເມື່ອເລົ້ານີ້ທຸກທ່ານນີ້ແມ່ນນັກເຫຼັກຂອງທິນາດເປັນເດືອນຢູ່ຈໍພອນ พี่นอ้องกระบะวง,ง,งตดนตรีข้าเจ้ากระบอมีขราเจ้ามาร้องเสียงฟีน้องพี่น้องต่ว่าสุดซุดยังข้าเจ้ากระบอมีดรอข้าเจ้าแคเคมาร้องเสียงข้าเจ้าชีเริ่มเปิดวงขราเจ้ามาหาเสียงก็ว่าไปก็วบาก็ว่าแม่นนะว่าเสียงหลองเสียงลำขราเจ้ามวนบกกระชาวบ้านกับพากันลงมาเบิง

เฮ้ยอจงีเง ah, e. ah, i̇şte so mm ่าได้แต่ลมืหเปไปแก้วเข่าดำหน้ารับเอาแล้วแล้วใสกันเลยลูกาเมื่อหนึงเมื่องนึ่งเอาแล้ววันนี้แกยุ่งงก่เอ้อกเราวมากให้เรามากให้เรามากเพิ่นลำคันมากมันย่างมากเลยรเป็นงยังเปน่นมาตะเกียบาเข่า ยังมีแม่จำปีและลูกสิว่าสีไพ่เล่าหักลงเดียมดาถือพามาบ่มีพอจึงได้ลูกเหลียงหน่อยจึงได้เรลี่ยงหูกหน่อยของเจ้าใหญ่ใหญ่มาจานี้พบกับสีไพ่เนาะสีไพ่หาทำการทางานเพราะว่าน้ำถ่วมนาจากนี้ขอให้คนไม่น้องทบกับสีไพ่ในเองการนี้สีไพ่น้ำแสดงโดย

ดีพอ่อแม่พี่น้องหลายนน้ำของหลานเด็กกับพวกอใใื่นแข่้กันมีน้ำแล้วชื่อว่าเสียเฮงแต่ก็ยังมีเมี้ยอยู่ทีน้อยแต่ก็มีหนุ่มคนหนึ่งชีวิตเกดตาแต่ก็ได้เก็บเอาปักจอยมั่งอย่างพี่น้องเอ้ยเป็นคนบ้าบ่ปอดแต่ว่าชระดับที่พอไม่เด้อมื่อนี้ปิดเป็นคนก็ค่อยหาหูุกันเงื้ยมก่อนหน้า 女人、嗯嗯嗯 กำลังจูนใส่กันอยู่พี่เด้อ รับเอางบทุนการทั้งนั้นจะได้ะไหลไหล้ารับว่าพร้านอาหารของเสียขายแล้วขายดีพี่น้องจะว่านอกเที่ยวขาซื้อทิ่บว่าจะได้สาวจนเกิงมั่งายก็จะได้ขายดีตัวมันก็ดีเลยฮขามีการมีงานมีเหตุการณ์ถ้าเราทรนชันจะได้ดีแล้วมันนีถต้องทั้งตลาดทั้งราน เอาจากวันหาบนูบนนอนกินข้าวกินน้ำอันกินจนเราเป็นลุเนาะมเป็นยังอนเสียเอ้ยเออจะเห็นงนท่านมาจังจันไปเสี่ยถาไปหาบนูบนนอนนาจะได้ีเสียค้นใจดีเนาะเสี่ยเนาะ มาลำเรื่องจับจูนใส่กันเลยพี่น้องเ้อกามีจักจักชีวิตบุขนาดนี้มีจักชีวิตขนาดนี้มีจักชีวิตสามชีวิตสามชีพสามชีบ่เอานี่บ่นี่นี่บ่ ใช้แดนเซอร์บ8คนออี้เอรคางบังบสามสามิบพีวิพี่นองแดนเซอร์มีอยู่สีคนแต่ว่าเพิ่นบดาวแดนเซอร์มา อันนี้คือเพื่อนมหาเสียงว่าเสียงมวนบอกนะก็ไปแสนอนาเธที่ไมีย deep and no. deep